ผมเป็นนินจา แล้วผมก็จะต่อสู้มันอะจู ฮาริวเคนแทงหลังแทงหน้า หมุนตัว 14 องศา ปุ๊บโอ้ร้อนดูนะฮะจำเทคนิคผมนะครับนำไปใช้ได้นะครับ กับทุกเกมเลย Metal Gear Solid ก็ทำได้นะครับ เราเห็นใครระบวกหมดเลยฮะ ตรงนี้ครับบวกเข้าไปหนึ่งรอบนะครับผมฟันเข้าไปเดี๋ยวก็มีคนเห็นเองนะครับนั่นไง เจอแล้ว เฮ้ยไดเมียนโว้นี่ปลาใส่หน้านะครับ แทงโอ้ยโอ้โหหลบหลบเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเป็นไรจริงเหี่ยวซาซีว่ามีกวยจับโอ้โห มันถือใบพัดอะไรวะน่ะฮะมาสิรออยู่ครับ อ้าว โอ้ยผมมาข้างหลังโอ้โหยังโดนได้ไงวะผมโหดได้ไงวะผมโคตรโหดเลยว่ะโอ้โหนึกว่ารออะไรอยู่ตาบิลบินเหรอนี่ อะไรทำอะไรโดดโดดแต่หน้าไม่ได้ครับอ้าวตาสองเลยยังไม่ทำอะไรเลย ชูริเคนมันตุบตุบตุบ นี่ครับ การ stealth ก็ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ยากอะไรเลยครับผม โหถ้ามองไม่เห็นก็บ้าแล้วครับตาบอดปะเนี่ยฮะ เฮ้ยชิบหายดาวใจหมดมาเดี๋ยววะขอโทษครับ ปลาไม่โดนเอาปลาใส่หน้า เอ้ย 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 Game of the Year ผมว่าต้องมีคนแถวๆนี้ด้วยนะครับนี่ฮะข้างล่างฮะเราจะไปจัดการเขาโดยวิธีซามูไรเอ้ยนินจาเราสามารถเก็บบทได้จุ๊บเอ้ยไปหนึ่งตัวไปสองตัวปุ๊บไปไปไป ฟันฟันจิ้วจิ้วจิ้วเอ้ยเฮ้ยมันเห็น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  โอ้โหเสียวตูดเลยแทงไม่ได้มันรู้อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเก่งจังวะเฮ้ยมันมีพัฒนาการว่ะเฮ้ยอย่าอุ้ยโอ้โห โอ้โหเสียวตูดโอ้โหกลับโดนแล้วช่วยด้วยโอ้ my god มันตีผมอยู่ ช่วยด้วยมันตีผม ผมต้องทำอย่างไร โอ้โห โอ้โหโอ้โหมันเยอะจังเลยว่ะอย่าครับอย่าทำผมเลยครับอย่าครับ โอ้โหโอ้โหเห็นผ้ากบปังเอาผ้ากบนินจานินจารับเขาลำคำความสำคัญลับนะครับไม่มีใครเคยเห็นแบบนี้มาก่อนแน่นอนเอ้ยไม่โดนโอ้ยจุ๊บเมื่อเอาหรือเปล่า ติดเล่นเกินไป โอ้โหหายใจไม่ออกเฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นฉันนี่แหละ Demon Slayer ชิง ปัญญาอ่อนแล้วกู โอ้โห เป็นไง ตายไปซะ ปวดหัวเลยวะมันคันหัวเลย ตายไปซะ โอ้ไม่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไอคนนี้มีวิชาดาบอาคมฝังลึกเข้าในตัวมันสักแกนที่อาจารย์คงแน่ๆ โอ้ผมเชื่อเลยนะครับทุกคนก็ยังอยากรู้นะครับว่าพี่ Yasuke เราเป็นอย่างไรนี่เราจะมาแสดงโชว์ให้เลยรู้เฮ้ยยิงแทง เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อเอ้ยฟันขาดนี้ไม่มีใครมาได้ไงอะฮะ เฮ้ยใครสนใจอะไรเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ยมาเร็วเหมือนกันนี่หว่าไอ้หนุ่มอ้าวคนละคนนี่หว่าอะไรทำไรทำไรทำไร โอ้โหหลบทันหลบทันหลบทัน เฮ้ยทำไร <laughs> อย่านะอย่านะ วิ่งอย่างที่เลยรับได้ไหมผมรับไม่ได้ผมรับไม่ได้เกมนี้ อะไร โอ้โห